เผากับยาทวดแต่เช้าค่ะ เพิ่งจะตื่นค่ะ ตื่นแต่6:30เลยค่ะวันนี้ ยิ้มหน่อยสิเลยเนื้อก็ยิ้มหน่อยทักทายแม่แตน แม่ของหนู แม่หนูก็คิดถึงอ่ะทำไมทำปากเหมือนคุณยายวรนาถเลย
ทำไมจะกินอะไร
หนูจะกินอะไรล่ะเหรอ กินอะไร หนูก็ไม่อืดตั้งแต่เมื่อวานละ เห็นแต่แม่ซื้อหมอนมาให้หนูเยอะแยะเลย เมื่อคืนมันหงุดหงิดมันไม่ถ่ายเมื่อวานเนี่ย แต่วันก่อนถ่าย2 รอบแต่เมื่อวานไม่ถ่ายมันก็เลยไม่สบายท้องอ่ะ งอแงทั้งคืนเลย ทวดบอกนอนไม่ได้เลยใช่ไหมแม่
เซเว่น
แต่เว้นเลยนะ
แม่ยังกระโทษมากอยู่แต่ มันก็ให้
สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะดูค่ะ ดูค่ะ จอมกวนเจ้าของวันเกิดเมื่อคืนนะคะ วันนี้เราพาไปตลาดเช้ากันค่ะ ตลาดที่ในอำเภอม่วงนะคะ ก็มีออก้าเยม่องแล้วก็วันนี้คนขับรถของเราก็คือติ๊กนะคะน้องเขยปาเปซี่เองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูนะคะ เพราะว่าจะไปดูปลาทอดค่ะ พอดีจะซื้อไปฝากเพื่อนในเมืองค่ะ แล้วก็จะตำแจ่วค่ะ ไปฝากเขานะคะ ก็ดูก่อนนะคะ วันนี้ในตลาดเขามีอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถึงตลาดแล้วนะคะ เปิดกล้องมาถึงตลาดก็เจอหมาจ็อกกิ้งเลยนะคะ <laughs> พี่เขาหัวเราะค่ะ คือเปิดกล้องมาปุ๊บหมาวิ่งมาทักเลยนะคะ ตลาดต้องมีอย่างนี้นะคะ นู่นค่ะ ตลาดอยู่ข้างหน้า เราต้องหาที่จอดค่ะ ติ๊กเขาก็ จะเอาหลานลงอยู่ค่ะ หลานก็ออก้าถอดรองเท้าค่ะ เขาน่ารักค่ะ ขึ้นบ้านขึ้นอะไรเขาก็จะถอดรองเท้าของเขาเอง พอขึ้นรถเขาก็ถอดด้วยค่ะ ก็เลยต้องมาลำบากใส่กันใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวเดินรอเขาก่อนแม่ ตลาดนี่มาเช้าๆ อันนี้7 โมงกว่านะคะ ของก็จะเยอะ ปกติว่าไปที่มาเนี่ย เกือบ3 โมงเช้าแล้วมันจะวาย มาเร็วๆเร็วๆอาก้า มาดูชิเขามีอะไรขายมั่งเลิก โอเค ไปหาดูชิเขามีอะไรขายมั่งวันนี้ หนูมาช้อปปิ้ง
ป้าสวัสดีครับ
หนู
ผมมาซื้อหัวอาหารให้นกครับ
มา อ้าวสวัสดีค่ะ มาซื้ออย่างเนาะ
ซื้อหัวอาหารให้นก
อ๋อ เลี้ยงนกแล้วเหรอคะ
เลี้ยงนกน้ำเลี้ยงอยู่ร้านนะ
อ๋อ อันนี้ร้านอันนี้มีทุกอย่างเลยเหรอคะ ทั้งนกทั้งไก่
นี่ครับ
อ๋อ โอเค
มายังครับ
นี่แหละค่ะ มาหาซื้อของกินเหมือนกันค่ะ ค่ะ
สบายดี
ยายม่อง สบายดีค่ะ
เอางามครับผมป้า
สบายดี
โอ้ยแต่ตั้งกันละละ
นี่ก็ร้านขายผักค่ะโอ้โหผักสวยหอมแดงพวงเท่าไหร่หนอไม่เป็นหัวดีจัง
ว่ามาใหม่
เท่าไหร่คะน่ะ
โลละ80จ้ะ
อ๋อโลละ80ไปแต่สื่อเดี๋ยวค่ะออกมาก่อนค่ะโลละ 80
ตำแจ่วหัวมันแน่นดี
ใช่แน่นดีเหลือเกิน เดี๋ยวออกมาก่อนค่ะค่อยซื้อเพราะว่ารถจอดตรงนี้ โลละ80ค่ะหัวแน่นค่ะมันมีอยู่ข้างๆโลตัสอะรถกระบะอะค่ะ มัน อันนั้นน่ะ80เหมือนกันค่ะโอ้โหแต่หัวแบบ มันหว่าวโอ้โหพวกนี้เขาขายเป็นถุงเลยนะคะ อันนี้เขาขายส่งกันค่ะ อุ้ยน้องหมาอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เออ ปีกว่า
ปีครึ่งใช่ไหมอันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย
หมาป้อมค่ะ
หมาปอมน้องชื่ออะไรคะ
ๆม่อมแมม
มอมแมมมอมแมมใช่ไหมคะน้องมอมแมมเหรอลูกมาเที่ยวตลาดเลยลูกอ้าว
ชอบเที่ยว
<laughs> ไม่กัดใช่ไหมคะ
เข้าไม่กัด
ไม่กัดนะลูกนะเอ้
ชอบเที่ยว
ยมอมแมมกันน่ารักขนเยอะมากเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ เหมือนเมอร์ฟี่เลยเหมือนหมาน้องแทน มีหมาแมวด้วยนะคะ นี่ค่ะน้องแมว อันนี้น่าจะเป็นเนื้อวัว อ๋อเนื้อหมูใช่ไหม <laughs> เห็นแดงๆนึกว่าเนื้อวัว เนื้อวัวเอ้ยเนื้อหมู โอเคเดี๋ยวหนูไปสั่งปลาทอดก่อนเดี๋ยวค่อยเดินดูอย่างอื่น คุณพี่เขาอย่าบอกนะวันนี้ไม่มา อุ้ย ส่วนอันนี้ยายม่องจะชอบค่ะกล้วย เอาวันนี้ปลาทอดเขาไม่มาเหรอคะ
ไม่มาค่ะไม่มีปลา
อ๋อไม่มีปลา เออ ไม่มีปลา เป็นอย่างเอาทีนี้เอาอะไรแล้วตั้งใจมาเอาปลาทอดนะคะ กล้ากินโค้กไหมยายม่องอันนั้น เอาไหม เอาขนมก็สั่งเลยเดี๋ยว ขนม อันนี้ป่นปลาอะไรคะ
ป่นปลาช่อนค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะปลาช่อน
20 บาทจ้า
20 บาท
อร่อยนะคะไม่เผ็ดมากค่ะ
มันถุงเล็กอะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะขอคิดดูก่อนค่ะ พอดีป้าไปซี่จะซื้อไปฝากเพื่อนค่ะแต่แรกจะเอาปลาทอดแล้วจะไปตำแจ่วเอง ก็สองจิตสองใจอยู่ค่ะ ออก้านี่ลูกชิ้นลูกไส้กรอกลูกมาดูไส้กรอกชิโอ้มาดูไส้กรอกยักษ์ลูก
ใหญ่โรงพยาบาล
นี่มีตับย่างด้วย
ยาบ้านเฮาลงบ้านเที่ยวแล้ว
พาเข้าไปดูของเล่นค่ะ โอเคค่ะ ปล่อยออก้าเขาดูของเล่นค่ะ เด็กกับของเล่นค่ะ เด็กกับของเล่นเขาจะเป็นแบบนั้นนะคะ โอเค อันนี้พริก อันนี้หอยแม่มีหอยไหม มีใช่ไหม แม่เข้าไปดูปลาเหรอ ไม่หนูจะมาซื้อปลาที่เขาทอดแล้วอ่ะ แต่คุณป้าเขาไม่มา
ปลาทอดแล้วอยู่วางสิ
ไม่มีวันนี้แกไม่มาค่ะ
อ๋อ
แกบอกแกไม่มีปลา
จ้า
อันนี้หวีเท่าไหร่คะ
นะ
กล้วยหวีเท่าไหร่คะคุณป้า
กล้วยบอกค่ะ หวีละ30 35 20แล้วแต่หวีมัน
แล้วแต่ไซส์เนาะ
จ้าแล้วแต่ อันนี้ก็3 หวี50
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้เอา30ค่ะ
ทำไมมัน มองอ่ะ แต่มันก็ป้อมดี โอเค 30ก็เลือกแล้ว อันนี้หมกอะไรคะ
หมกไก่ค่ะ3 หมก20ค่ะ
คิดมัน ชอบแบบขมๆอ่ะ
ใส่ปีกล้วย
ชอบกินฝาดฝาด
มันก็เห็นใจเงิน ที่ให้ลอยเงินพันจ้ะ
เดี๋ยวกล้วยฝากแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเดินไปถ่ายตรงนั้น เดี๋ยวเดินกลับมาตรงนี้ค่ะเอาวะ
ค่ะอย่าลืมนะ
ค่ะ ไม่ลืมค่ะ อันนี้หมกอะไรคะคุณป้า
หมกไก่ค่ะ3 หมก20
หมกไก่ สามหมกละ10เหรอ ไก่อะไรอ่ะ
ไก่ ตลาดนี่แหละค่ะไก่พันเนี่ย
เหรอ คุณป้าหมกเอง หมกใส่
ลูกสาวหมก
อะไรคะ
ใส่แบบปีกล้วย
ปีกล้วยใช่ไหม สามหมกยี่เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ
ใส่ปีกล้วยใส่ไข่
อ่ะหนูเหมาหมดเลย
เราก็มีเราก็ใส่เหมือนอันไหนมัน
เอามันเกินอีกหมกหนึ่งนี่ยังไงคะ
เกินก็ หมกก็5
คิดยัง
บาทนะคะเป็น45
เป็น45อ่ะหนูให้50เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาฝากไว้ด้วยกันนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ โอเค โอ้ปลายักษ์ อุ้ย อุ้ยก้า อุ้ยปลา อุ้ย อุ้ยปลาอะไรอ่ะ ทำไมใหญ่จังเลย ปลาอันนี้คือเป็นแหล่งปลาเลยนะคะ นี่มีปลาดุกด้วยค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้คือเขาทำให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่หมดเลย ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลสดๆเลยนะคะ เวลาคนเขาทำปลาพงปลาเผาเขาก็จะมาเอาตรงนี้นะคะ นี่เขาก็จะมีพ่อครัวทำให้อย่างนี้เลยนะ ช่างแล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ อุ้ยเห็นไหมปลา ปลายักษ์ลูก ปลาใหญ่ ค่ะ ไหนกุ้งตรงไหนหนอกุ้ง นี่ค่ะ ใช่หมดเลยโอ้โห ปลาดุกโซนนี้สวยจัง นี่ค่ะ ตลาดโซนปลาเขา อันนี้ก็จะไซส์เล็กก็จะถูกหน่อยค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่ก็จะแพงหน่อย โอ้โหปลาอะไรของเขาเนี่ยตัวเบลอเลย อันนั้นปลาอะไรคะตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาอะไรคะตัวใหญ่ๆปลาบึกค่ะ <laughs> ปลาบึก ปลาบึกนะโอ้โห นี่ค่ะปลาบึก <laughs> ใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเดินรีวิวต่อนะคะอุ้ยเสียดายเอาไงดีวะเนี่ยต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ผิดแผนนิดนึงค่ะผิดแผนยังไงดี กระชายแม่ไม่เอากระชายไว้ทำน้ำยาขนมจีนเหรอฮะ เอ้าไม่ทำขนมจีนเหรอวันนี้ พามันไปดูปลา ก็พามันไปยืนดูปลาเดี๋ยวพี่มายืนรอตรงนี้แหละพาไปดูปลา ทานดูปลา <laughs> ปลาไม่กัดหรอก
ได้ค่ะแกงหน่อไม้สดจ้า
แกงหน่อไม้สด
แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้สด
แกงขี้เหล็กถุงเท่าไหร่คะ
20จ้า
ใส่อะไรคะหมูหรือ
หนังวัวจ้ะ
หนังวัวแม่เอาแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวไหม ถุง20อ่ะ แม่มาจ่ายเองนะหนูเลือกให้แม่เลย <laughs> พอดีให้ตังค์กันมาไปซี่ไม่มี <laughs> เลือกให้ละ <laughs> หนูรู้ว่าแม่ชอบกินไง ส่วนอันนี้น้ำพริกอะไรคะ
อันนั้นน้ำพริกปลาทูจ้ะ
ชุดเท่าไหร่คะเนี่ยชุดค่ะ
20 บาทจ้า
มีผักด้วยค่ะปลาทู แม่ไปเอาไปจ้ำเหรอปลาทู คนมีอยู่ ฮะ เอากุ้ง นี่ก็ไส้กรอกค่ะ ก้าหนูเอาลูกชิ้นไหมลูกอ๋อโอเคได้เงินละนุ่นปู่ให้ตังละ โอ้ออกก้ามีตังแล้วเว้ยนุ่นนู่นถือตังเดินโชว์อยู่นู่นค่ะ เฮ้ยน่ะ โอเคป้าไปซี่พาเดินดูตรงนี้แล้วเราค่อยย้อนกลับเนาะ ว่าเขามีอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นโซนผักอย่างเดียวนะคะ แต่ร้านนี้เขาก็จะมีของทะเลขายนะคะ <coughs> ร้านนี้ด้วยค่ะ เขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมาต้องหลบมอเตอร์ไซค์ เจอน้องมอมแมมน้องมอมแมมก็มาตรงนี้ด้วยค่ะน้องมอมแมม นี่เดี๋ยวแม่หนูมารีวิวตรงนี้เดี๋ยวก็จะเดินกลับแล้วนี่ค่ะมอมแมม อันนี้ก็จะเป็นของทะเลค่ะป๋าทำไมปลาหมึก สีน่ากลัวจัง อันนี้คุณป้า ก็นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนผักค่ะ อันนี้ก็จอดรถเวลาป้าพิซี่มากับลุงคิดก็จะชอบจอดตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ทางออก ส่วนตรงนี้ก็จอดได้ค่ะ แล้วแต่เราจะจอดนะคะ ก็จะมีผลไม้มีกล้วยอะไรอย่างนี้ตรงนี้นะคะ นี่ก็เดินกลับแล้วนะคะ เอาไงดีเนี่ยปลาทอดไม่มี ป้าพิซี่จะเอาอะไรไปกินกับน้ำพริกดีหนอ ไส้กรอกอีสานไหมโอ เค ไม่รู้หลานชายป้าเพชรซี่หายไปไหนแล้วปู่เขา ล่อไปไหนไม่รู้ โอเค เดี๋ยวหนูมาเอาแล้วนะคะห่อหมกค่ะ กับกล้วย โอเค เดี๋ยวเดินไปโซนนู้นค่ะ ซื้อพริกไปตำแจ่ว แม่อยากกินอะไรแม่บอกเลยนะ เอาตับย่างไหม ไม่เอาใช่ไหม ป้าใส่กรอกอีหยังคือไม่ใหญ่ เอาใส่กรอกไส้กรอกไม้เท่าไหร่คะ เออ เอาบอใหญ่ดีเด้ไม่รู้รสชาติเป็นไง แต่ก็มีไส้อะไรบ้างคะ ลองดู
ได้วุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้นอย่างเดียว หมูวุ้นเส้น เหมือนกันหมดเลยทุกไม้ใช่ไหมคะ เอาสัก3ไม้ค่ะ เอา3ไม้เอาแม่เลือกเอาเลย เดี๋ยวแม่ค่อยไปอุ่น เดี๋ยวหนูจ่ายเอง อ๋อ อันนี้เขามีอะไรเนี่ย อุ้ยเพิ่งเห็น อันนี้ขายอะไรคะ ก๋วยจั๊บใช่ไหมคะ เพิ่งมาเห็นเปิด อ๋อ ขายชุดยังไงคะ ชุดละ50นะคะ โอ้โห เครื่องเต็มอัดแน่นนะคะ ใส่กล่องแบบนั้นแยกน้ำซุปค่ะ โอ้โอเค รู้ละ อยากกินก๋วยจั๊บนะคะ เพิ่งเห็นค่ะ แสดงเพิ่งมาเปิด โอเคแม่ ได้ ป้าไปซี่จ่ายตังก่อนนะคะ
อันคุณหมากับสองอันนี้เสียขึ้นพ่อ
เสียคิดพอได้เงินครับอันนั้น่
อันมาซื้อขนมซอยแน
เงินท่านนี่เสียคิดพอได้
ขนม แจวค่ะส้มปลาแจวปลาร้า
แจ่วแจ่วถุงเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
อ๋อ
ไม่แซ่บคืนตังค์ได้
ข้าวเหนียวถุงเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
ข้าวเหนียวถุง
ถ้าแซ่บก็10 บาท
ขนม3 ถุง 50
เอาข้าวเหนียวหน่อยค่ะ
เอาใส่ถุงค่ะ
ค่ะ
3 ถุงพี่
เอา4 ถุงค่ะ4
4 ถุงพี่ใส่ถุงใหญ่เลยพี่
มาเอาหอมแดงหน่อยค่ะ เอาเลือกสวยๆให้หน่อยค่ะ
พอไหมพวงเดียว
พวงไหนดี เอาพวงนี้ดีกว่า
พวงนี้เลยเนาะ
อุ้ยพวงอันใหญ่ ข้างในก็ใหญ่นะ เหรอ
ใหญ่คือกันอันนี้งาม
อันนี้งาม เอานี้ละกันค่ะ
เอาหมดนี่บ่
ค่ะ ไม่หรือจุกหนึ่งเอาลองเอาหมดนี้เท่าไหร่ ลองดูก่อนว่าหมด
ประมาณ 2 โลกว่า
2 โลกว่าก็ โอเคเอาหมดนั่นเลยค่ะ เอาบัตรหมดเลยสวยดี ค่ะสวยเหมือนคนขายเลยอ่ะเลิศเท่าไหร่คะ80ก็2 โลครึ่งเนาะ80 80 100 200พอดี เนาะใช่ไหม2 โลครึ่ง โอเค2 โลครึ่งค่ะ โลละ80ค่ะ160บวกอีกครึ่งโล40เป็น200พอดีโอเค ใช่ไหมคะ60บวกอีก40เพราะมันครึ่งโล200โอเค
เดี๋ยวป้าไปซี่จ่ายตังค์ก่อนนะคะ
โอเคซื้อหอมแดงเสร็จแล้วนะคะ ป้าเพรชชี่เดินมาตรงนี้ ตรงนี้เขาก็มีปลาขี้โกทอด โอเค ไอ้เจ้า ปลาทอดอร่อยนะคะเจ้าประจำป้าเพรชชี่เลยนะคะ
อันไหนจ้า
อันนี้ก็จะเป็นของปิ้งค่ะของปิ้งของทอด หมาตัวนี้อ๋อมันมีหมาอีกตัวขาเหลือข้างหนึ่ง
เอาไหมจ้ากินหยังจ้า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปูดองของยายม่องเขาชอบค่ะ
อาหาร
เป็น ปูดองถุงเท่าไหร่นะคะ
วาง20 บาทค่ะ
ถุงละ 20อันนี้ถุง
อันละ50 บาท
ไอ้ถุงใหญ่นี่50เนาะ
มาเนี่ย
อ่ะเอาถุงใหญ่แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ หน่อไม้กำละ10ใช่ไหม หน่อไม้กำละ10มันเหลือเท่าไหร่เหลือ30เอามา3อันเลยก็ได้ค่ะ เอาหน่อไม้ด้วย
คือทั่วบ่ค่ะ
โอเค ขอบคุณกา ขอบคุณกาโอเคปะแม่เหรอไปเอาข้าวปุ้นใช่ไหม เดี๋ยวมองไปเอาข้าวปุ้นค่ะที่วันนั้นป้าไปซี่มาแล้วก็เหลือไม่เท่าไหร่อะค่ะ อันนี้ก็รีวิวให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็ อย่างก็ไม่เหี่ยวเลย อันนี้ก็เป็นร้านแบบของชำค่ะ ใหญ่นะคะเนี่ยพูดถึง ดูพริก อย่ามองไปเอาขนมจีน เนี่ยร้านนี้ค่ะ อ๋อวันนี้มีหลายแผง ซื้อแล้วใช่ไหมนี่ค่ะ ร้านใหญ่ค่ะ ร้านขนมจีนร้านเนี้ย ก็ขายอย่างอื่นด้วย โอเคจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวฝนจะลงแล้วค่ะ เพราะว่าเราเอาของไว้ท้ายรถ กลัวมันเปียกค่ะ เดี๋ยวต้องกลับก่อนนะคะ
กินกบไหมคะ
วันนี้ก็อบค่ะ
มีเห็ดให้อยู่
อันนี้อบนาหรือว่าอบเลี้ยง
อบนาอันนี้อบ อันนี้อบหน้าอันนี้อบเลี้ยง
อันนี้เลี้ยง อันนี้นา
จ้ะมันผิวไม่เหมือนกัน
มีสองเวอร์ชั่น <laughs> เวอร์ชั่นนากับเวอร์ชั่นไม่นา
เอามา
พริกแม่มีเนาะ ของในตู้เย็นด้วยปะ กลัวฝนตกค่ะ อย่ามองกลัวฝนลง กลัวของเสียหาย โอเค จะกลับกันแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน ตอนนี้นะคะ ก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ น้องก็เหนื่อยนะคะ เดินเหนื่อยหรือว่าร้องเหนื่อยไม่รู้นะคะ แต่ก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศวันนี้ก็โอเคค่ะ ก็ครึ้มๆอยู่ค่ะ เหมือนฝนจะตกค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย